เอาสวัสดีครับพี่น้อง
เอ๊ะมันโง่เนาะว่า
มื้อนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ FC ครับ มาจากไสก่อนฮะ
สังขาครับ
สังขะครับ
สังขะ
สอกัปตันสอกัปตัน
อ๋อ
สอดันดีสอดันดี
โอ้นี่ครับ
ทีมงานสอดันดี
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่ มาไกลครับ
มาไกลครับ
ห่อเหล่ามาพร้อมครับ
ขณะนี้เวลาก็ตี 2กว่าๆนะครับ <laughs> โอ้ของแท้โหเนาะมาซื้อรถแม่
ของแท้ของแท้
FC โอ้ละว่าโทรมาซื้อรถเฮาแม่ตี 2แม่
เนี่ยครับกินเหล้าว่าท่านเบิร์ดอยู่ครับ
โอ้ตายแล้ว
เสือมาบอเสือมาบอเมียได้
บ่ไหวเลยนี่
เมียยาอีก
ผู้ลังอายกันเมียโทรนำสิยาว่าซั่น บ่เชื่อว่ามาซื้อรถแหม เพิ่นว่ามาซื้อรถหยังตี 2เมียบ่เชื่อเนาะโทรมา ว่าไปยากันเลยมื้ออื่นว่าซั่นโอ้บัดนี้เจ้าเอารถกลับไปจอดหน้าบ้านเลยเด้อ แล้วจูงมันออกมาเมียน่ะเออจูงแขนออกมา ไปซื้ออีหลีว่าซั่นเออ โอ
ตื่นเช้ามาต้องนอนทำงานเลย
้ นี่ครับของแท้ครับพี่น้องของแท้ครับมาฮอดก็จัดเลยครับเนาะก็คือว่ารถเฮาก็รีวิวให้เบิ่งเบิดทุกจุดแล้วครับ แกถูกใจก็มาจบเลยครับ นี่
จะไปรับเด้อแต่เบิ่งในเด้อรถนี่
ของจริง
มือเมโคก็ยังมันขู่เลยเด้อ
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะนะบ่าเนาะไม่เนาะของแท้ครับของแท้บ่ปากเนาะกี่กากปากอยู่บ่เศร้า
เขาก็บ่เชื่อกันคุยกันแค่บ่แป๊บนึงมักชอบเลยบ่มักโดนเลยนะ
<laughs> เออแต่ว่าเริ่มเห็นตาแล้วเนอตรงไหนนั่ง นั่นแหละ
เริ่มตาสว่าง
เออ เริ่มสว่างแล้ว โอ้
บ่เครียดจนคนเมียสิพาไปยามือนะ
เออเรียบร้อยครับพี่น้อง เดก้าของเราครับ นี่ ไปเป็นเขยทาง
เครียดคนที่เมียจะพาไปยาเมียก็งง
สีเกตบ่
ปิดการขายครับปิดการขาย
โอ้ ยมัน
สีเกตบ่ยังก็
อำเภอพระเวท
สังขามันขึ้นจังหวัดหยัง
สุดจริงเหรอ
สุรินทร์บ่อ๋ออ๋อใกล้ๆเองด้วยนี่ เออ นี่ครับนี่
เออว่าแล้ว
เออ สังขะครับ สังขะนะครับ ไปอยู่ใกล้ๆกับเกรดเดอร์คันเล็กกว่าเรานะครับ คันมิตซูนะครับนี่
ถูกใจบ้านกับบ้านมันจะได้ใกล้กัน
ถูกใจแกมาจบเลยครับตี 2นะครับ โทรมาตอน
ป่าเราไปอยู่เนาะ
5 ทุ่มครับ
ป๋าเรามานั่งรอโดนหลายก็เลยว่าไปนอน
5 ทุ่ม โทรมาปุ๊บก็ บอกว่าพี่ผมไปเอารถเลยได้ไหมคืนนี้ เอ้า กล้ามาผมก็กล้าขายให้แล้วครับพี่น้อง
เครียดเนี่ย
สภาพนี้เนาะไปหาได้ที่ไหนครับนี่
ยากเสียหลายมือ
จำๆเลย นี่ดูแค่สติกเกอร์ด้านหลังก็รู้ครับนี่ ด้วนที่สุดนะครับ ด้วนที่สุด โอ้ด่วนที่สุด โอ้ยอ่านผิดพี่น้องเลย นี่
ไปได้อยู่
ปิดนะครับ เจ้า
พิชิตไปแล้ว
เดก้าของเรานะครับนี่
ว่าไอ้เจ้าพิชิตไปแล้วไอ้ยาอะไรอื่น
ก็ขอให้ ลูกค้าไปทำงานมันๆนะครับคันนี้นะครับ ให้สภาพเดิมๆไปเลยครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ2ลูกนะครับ แจลมครบนะครับ อันนี้แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยครับ
จบ
เดกะ
ดีใจไม่ตายเลย
นะครับ คันนี้พิเศษก็เครื่อง 200 กว่าแรงนะครับก็ถือว่า
ใจว่า เฮ้ย เมียไปยาววันอาทิตย์
ตอบโจทย์ได้ดีนะครับโบอินเตอร์แล้วก็กระทะมิเนียมด้วยนะครับนี่
มันจริงใจนี่หว่า
มาตรฐานพี่น้อง โอ้
เฮ้ย2 3อยู่เว้ย
ผมมา ฮอดบ้านนี่แจ้งพอดีว่ะอีหลี
บ่แจ้งครับขันบ่แว
เอ้บ่มุเจ้าสิแว่น่ะข่อยเบิ่งทรงแล้วนี่
โมแม่นโมแม่น
แม่นบ
มันมีปัญหาอยู่ว่า
่ เออ
คนขับไปโค้นี่ละ
เงินเหลือเงินเหลือเฮาเบิดเอาให้เบิดเลย
วงเงินเหลืออยู่ประมาณแสนกว่าบาท
มันตอนนั้นมันไม่มีปัญหาครับ
บ่ วงเงินมันเหลืออยู่มื้อนึงมันได้500,000มันเหลืออยู่ 50,000
มันไม่มีปัญหาครับตอนนั้น
จัดเลยคืนนี้
ปัญหาว่าเขาสิป้ากันนี่ละ
<laughs> เดี๋ยว
ป้ากันยากันนี่ละนี่ปัญหาไง
ผมสิไปเซ็นพยานให้มื้ออื่นน่ะ
แม่นแล้วครับ
เดี๋ยวสินำไปเซ็นพยานให้
ครับ
นั่นแหละ
วันอาทิตย์
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้วันอาทิตย์อีก
ยาบ่ได้ครับ
ก็บอกอย่าไปเรียกอยู่
นั่นแหละมันถือวันอาทิตย์เฮาบ่ต้องยาได้โอกาสเฮาจัดหนักเลย
แม่น
ว่าเมียไม่
แม่น
ไม่เพราะว่าเมียไม่ตั้งใจอย่าหรอก
เออ นั่นแหละ
ก็น่าจะรู้อยู่ว่าอาทิตย์อำเภอก็ไม่เปิด
เออเขา
ท่านนี่กยานนั่งงอไงอยู่ยังไง
บ่เขาเลยคูไว้ซื่อ
ครับอาทิตย์กับโง่กันเมียกับโง่
นั่นแหละ โอ
เพื่อไป้ยาวันอาทิตย์อันนี้กยานเขายาวันนี้
โอเคแล้ว
โอ้ มุเจ้าพากันมาได้จั่งใดวะ4คนแหมโอ้มาฮอดข่อยนี่งึดเลยว่ะ โอ้
ไอ้ตัวที่โทรมาเนี่ย
ของแท้เนาะ
ของแท้อีหลีว่ะ
คุยกัน
อ่ะมีคนถามบ่เนี่ยมีคนถามบ่บ่ต้องมาบ่
นี่
บอก
โอ้โอ้เมีย
มีแต่เมียนะ
เมียคนนี้มีเมียท่านอีสานคนบ่
อืม
โอ้ยโอ
มีมัน
โอ
เคโอเค้ โอเค
ไอ้ผมเลยมันปอด นี่ทีนี่
เออ
ก็ไปมาปัดอะไรกัน มาขึ้นมาแล้วโทรศัพท์ตลอดทางเลยบาทเนี่ย ห้องให้ยกมือใส่กัน
ใช้ยาวๆเลยครับ งานหลายบ่ครับต้องพุ่น
บ่หลายครับ เรื่อยๆครับ
ก็ได้พอได้เฮ็ดเรื่อยๆเนาะช่วงนี้เนาะ
มีเรื่อยๆครับ
เออมันก็
แรกมันอะไร
ครับ
แต่ขาด
ปลาเส้นคนเสือ
คันแรงไม่ได้
เส้นเสือ
อาจารย์นี่ต้องมาซื้อรถใหม่แน่นี่
อืม
เอาร็อกกี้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 
อืม
ร็อกกี้เอาไปอีกเด้อ
มันค่ะ
ถูกกันนี้ไปครับคันนี้จวดกว่า
โอ้
เป็นคุณครูบ่
ไม่นำ
คันเก่าแกยัง
อีกยังค่ะ
นะ
สุดยอดคันนี้ไปสุดยอดกว่า
โอ้ว่ะ รถผมมันจะเหลือไหมนี่ มันจะเหลือไว้ให้อยู่คงเดิมไหม
อุตสาหกรรม
ติดตามตอนต่อไปมาเลย
ลายเส้นเจ้างาม
ติดตาม EP
พูดหน่อย
พยานพยาน
มาเส้นไหนนะครับ
พยาน
พยานพยานพยาน
เออ
เอาความเมียป้านี่นะ
บ่ เห็นลายเส้นเล่าก็เลยถ่วงว่าป้าเป็นคุณครูบ่
อืมโอ้นี่ครับเป็นคู่เลยครับนี่
ชำนาญการพิเศษ
เออ
ชำนาญการพิเศษ
เออ
พยานมาเส้น
ไปสิชำนาญตัวมาตีสองเนาะ
แกจะเกษียณแล้วแกจะออก
เกือบตีสามเลยแม่ FC แม่มาซื้อรถแม่โอ้เกินไปเนาะ
ก็ดูอยู่ที่ก็เขียนอย่างไรคุย 8 ปีแล้ว
สุดเกินครับ มาถึงผมก็ขายให้เลยครับทุกคนเนี่ย
อ่ะจะได้ไปปั่นปวดเนาะ น้องไม่ตายเอ้ยน้องไม่งาม
น้องไม่งามหมูไอ้น้องไม่ <laughs> น้องไม่ตายเจ้ากลับบ้านไปนี่เพิ่นนี่ย่านตายอยู่นี่ <laughs>
เพราะว่าคนที่ครับดีเลย
ครับ
ผมมุ่งไปกับนั่นอยู่ดีเนี่ย
อยู่ไส
จินดาเจ้าคน
อ๋อ
เมียมันอยู่ร้อยเอ็ด
อ่า
เมียเป็นรองนายก
อู้อยู่ใกล้กันเลยว่ะ
แต่
ผมอยู่102
เอาละเอาละ
อยู่กันเลยเที่ยวกันเลยเลย
บ่ได้กลับบ้านเราบ่ได้ ใกล้ๆกัน
ไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวนะ ผมดันก็ใครครับ
เออ
ไม่ได้ครับก็ไม่ได้เงินนั่นมือ
ขันเมียข่อยบ่มานำนี่ข่อยตัวได้นี่ว่าไปส่งเจ้านี่ข่อยพาไปเลย
เอา เราสาวคนไม่มีปัญหานะ
เอ อ
อยู่ที่3 วันก็ได้นะ
เออวางไหนวางไหนบ่
คนบางคนนะ
สั่นก็อยู่ไปผมจะรถตู้ครับ
ยุกท้อง
อยู่ใส่ละกุญแจอยู่พี่
เออล่ะ
เอารถนี่วะ
สุดยอดครับนี่คนจริงครับ
เอา น้องไงก็แล้วจับโผล่มานี่ ตาย
บ่เป็นหยังหรอกบอกว่ามาอูปลาเราเจ้าเบิ่งให้มันเบิ่งคลิปเลย
เขาบ่เชื่อแล้วแต่รถคันนี้มันไปจอดนะ
เออ นั่นน่ะ
สำนักงานนะ
ไปฮอดเจ้าบีบแต่ล่มเลย
ตายอย่างเดียว
อันนี้จีสองจีสามจีสี่
ตีสี่ตีห้าพอดี
ทูสีแกล้งพอดีมุเจ้าก็สิแวะไปเรื่อยเด้ร้านข้างทางเนาะ
แน่ ดูเอาแน่จะได้
เพราะว่าไฟมันจากหลายแน่เลยเนาะไปทักปีไฟมันจากหลายแน่นะ
มันไปแบบไรเนี่ย กดดันอยู่คนเดียวครับกดดันอยู่คนเดียว
เออ
นอนออกในรถ
บ่เป็นหยังดอกข่อยสิบอกไว้ก็ได้ว่าเจ้าสินอนถ่าในรถนั่นบ่มื้อนี้ลงเนาะ3คนเนาะเจ้านอนถ่าในรถบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
รอดรอด เชื่อข่อยนี่รอด เชื่อข่อยยามเมียโทรมาเจ้าก็ติดเครื่องเบิ่นเลยบึ้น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 ไก่ฮอดแล้วไก่ฮอดแล้ว
เออ
เออ
มันสองเทื่อแล้ว
อู้ แม่นบ่
มานี่เทื่อนี่นะเขาเลยบ่เชื่อ
โอ้หนักหนาแล้วมัน
เดี๋ยวไปคุยเขาอู้จะเป็นนมใหญ่เนาะบนว่าคุยแล้ว
อู้ 18บวก
นั่งที่ละ
แตกเบิดแล้วเนี่ย
เขานอนอยู่ข้าง บอกในเวลาเมาเนี่ยระวังปากแน่
เออ ตายแล้วครับ
อู้ยบนว่าเนี่ยนี่คนอยู่ทางสามคนบ่ได้คุยหยังจักคำเพิ่นมีแต่เว้าคนเดียว
นี่ของจริงครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะส่งมอบกันนะครับวันนี้
นี่ละ เหตุผลเนี่ย
เบรกมือ
เบรกมือลงมาบอกเบรกมือ เบรกมือเบรกมือ
มีมอไซค์มาเรื่องหลังอ่ะ
มอไซค์มอไซค์เด้อมอไซค์อ่ะเต็มมีมอไซค์มาบอกแกนะ
เดี๋ยว
ไปแบบนี้
ไป
เอาไปลงสิเบิด
ไปเลยไปเลย
ทำแล้วทีนี้เนี่ยมาดิ
เดี๋ยวว่าไปก่อนน่ะล่ะแต่ไปกุญแจรถ <laughs> จำไม่ได้เด้อนั่น
โอ้ยอย่าเด้อ
เลยไปเลย ไปทักพี่ไปทักพี่ หักขวดิล่ะ หักขวหักขว หักขัวหักขัวบอกเราหักขัวไปเลย ครับหักขัวเราเอาหัวคุณนี่ เออ เฮ้ยเราจะกลับทั้งคืน
ไปพูดไปพูด
ไปพูดนะ
ไปบ่ได้ทางมันสั่นเขาให้ไปพูด
ไปทางพี่ใกล้กว่า แห้งนี่
ค่อยๆเด้อ
พอ
รถตู้ได้รถตู้ได้เลย รถตู้ได้เลย
เออหักขัว
เลยจานใส่รอยยี่เลย
โอ้ยวิ่งเป็นร้อยเลยคันนี้ ไปเลยไปเลย
โอ้ยกลัวเหรอกลัวกลัวว่ะ
โอ้อะเดินทางปลอดภัยครับพี่น้องก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กลัวเหรอ